จะลงไปเรียกมันละ
มา
อะไร
บันเทิงเลยโอ้ยจูกันสามคนเนี่ย
เอ้ยมันก็ผีเดินช้าเนี่ยเดินปกติก็ได้แล้ว เอามันดับเลยอะ
แล้วถ้ามันมาจากข้างบนนะ
เออมันดับ มาขโมยก็เฮียมันมาของแท้
เอ้ยไม่ดิ ลืมไปมันในนี่มันสปอนนี่มันลืม หวัดดี ไปแล้วโว้ย
ไปแล้ว
หนี
มาแล้วลั่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรไวเลยโคตรไวเลยโคตรไวเลย
โอ้ ไปเลย
นี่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 มันมาแล้วมันตามใคร
จุกล็อกจุกล็อกโต๊ะ เอ้ยเมา
เออ
เอาไปแล้วเอาเมา
เมาเมาตู้
เออ ทุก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  แล้วก็ป้าเหลี่ยมซิกนะ
ใช่ไหมคุณ สภาพมันเหลี่ยมเลย
ป้าเหลี่ยมซิกอีกเอ้ยเหลี่ยมซิก
โอ้ เหลี่ยมเลยมันเหลี่ยม มันเหลี่ยมซิก
เอ้ยเหลี่ยมซิกอีกแล้ว
คุณป้าเคยเล่น
เอ้ ย
คุณยายเคยเล่นเกมบอลหรือเปล่า
อย่าอย่า
เอ้ยเอ้ยเหลี่ยม
คุณยายเคยเล่นเกมบอลเนี่ย ไม่เอาเยอะ
เฮ้ย
เออ
เยอะเยอะ
เฮ้ย
คุณยายไม่เคยเล่นเกมบอลมาก่อนเนี่ย
เกมบอล เลี้ยวไปเลี้ยวมาเลย เออเออไม่ซิกแล้วไม่ซิกแล้ว
รู้สึกไอ้
เออมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอเคไปแล้วไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กลับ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 
มัน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ดูไม่น่ากลัวเลยทีนี้
เยังก็ชอบ